ต่อให้สายฝนกระหน่ำเส้นทางขวากหนามมากมายบาดเจ็บมีแผลเจียนตายแต่ใจต้องแกร่งเหมือนดังหิน กล้าฟันฝ่าไม่กลัวไม่หนีความจริงนี่แหละความหมายคนจริงไม่หวั่นอะไร
ครับวันนี้นะครับก็ได้มาเดินหาเสียงในชุมชนมุ้งพัฒนาก็ผาคามผุนพินนะครับได้มาเจอหลายๆบ้านและพบบ้านนี้นะครับที่มีผู้สูงอายุติดเตียงอยู่ และก็มีน้องคอยดูแลอยู่คนหนึ่งซึ่งตรงกับนโยบายที่จะจัดให้มีนักบริบาลชุมชนมาคอยดูแลผู้สูงอายุติดบ้านนะครับติดบ้านติดเตียง
ค่ะ
วันนี้เนี่ยของเราแลอยู่คนเดียวใช่ไหมครับปกติ
ใช่ค่ะ แลอยู่คนเดียวค่ะ
ครับถึงถ้าเราต้องไปธุระต่างจังหวัดเนี่ยวังเวิร์ดไม่ทำไมอยู่คนเดียว
วังเวิร์ดค่ะ
นโยบายของหมอจิรชาติจะให้มีนักบริบาลมาคอยแล่ให้ครับผู้สูงอายุแก่ติดบ้านพะเนียติดเตียงพะเนียนะ
ค่ะ
ให้ครอบคลุมทั้งจังหวัดแค่นี้ก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ดีไหมครับถ้าเกิดวันไหนแค่เราต้องไปต่างจังหวัดซึ่งเราไปบอกให้นักบริบาลมาคอยเฝ้าให้ซึ่งเรากลับมาพะนีดีไหม
ก็ดีเหมือนกันค่ะ
อ่า
เนี่ยการดูแลของคนแก่ก็คือมันหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งบางทีเราคนเดียวใช่ไหมซึ่งจะดูแลแกก็ลำบากงานก็ต้องไป
ใช่
นู่นก็ต้องทำนี่ก็ต้องทำคือถ้าว่าเมื่อถ้าเขามาดูแลนี่ก็โอเคค่ะ
ครับผมครับ
เห็นด้วยค่ะ
ซึ่งอุปกรณ์เหมือน walker ได้แบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรามีให้ยืมแกไม่ต้องซื้อดีไม่ดี
ค่ะ ก็ดีเหมือนกันค่ะตรงนั้น
ซึ่งว่าแม่ต้องใช้ได้บางทีหมายที่เดินอย่างเดียว
เนี่ยค่ะถามแต่นี่ค่ะพ่อแม่เพราะว่าส่วนมากแกไม่ค่อยได้ไปไหนไงแกอยู่บ้าน
อ่า ครับได้เลย
ซึ่งใช้แต่ไม้นี่คือที่ต้องใช้อยู่ในบ้านคือเนี่ยเอาข้างนอกอันหนึ่งในบ้านอันหนึ่งที่ยังอยู่คือของพ่ออันของแกอันหนึ่งนะ
อ๋อคนละอันกัน
ค่ะซึ่งพอเสียเลยซึ่งยังแต่แกซึ่งคือได้ใช้ทั้งสองอันอยู่ข้างนอกมั่งข้างในมั่งอะค่ะ
อ๋อครับครับกาชื่นชมแล้วก็ ดีใจแทนลูกที่ได้มีโอกาสแหล่แหม นะครับเพราะว่าคนก็ได้แหล่แหมเนี่ยคือจะมีบุญที่สุดนะครับแล้วก็ต้องให้กำลังใจน้องด้วย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับที่ว่าต้องดูคอยดูแลแหมตรงนี้ให้ทำไปหน้าการดูแลแหมดูแลผู้สูงอายุคือการกตัญญูนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ ครับตรงนี้ครับฝากทุกๆคนด้วยนะครับอย่าทิ้งพ่อแม่ก็ตัวเองช่วยกันดูแลหมอจิรชาติมีนโยบายเรื่องของผู้สูงอายุนะครับที่จะดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะคนแค่ติดเตียงทุกๆคนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์เราเมืองคนดี ศักดิ์ศรีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำทุกสิ่ง ชายหญิงเชื่อหมอสักครั้ง เสนอหมอจิรชาติเสนอหมอจิรชาติพรรคประชาชนประกาศ
เสนอหมอจิรชาติพรรคประชาชนประกาศ นายกอบจ.
นายกอบจ
เข้าคูหากาเบอร์ 5สร้างคุณภาพชีวิตพลิกฟื้นเศรษฐกิจฐานรากเปลี่ยนสุราษฎร์ธานีสู่ชีวิตที่ดีกว่าหมอจิรชาติหาญกล้าอาสานำการเปลี่ยนแปลงมุ่งมั่นตั้งใจนโยบายดีมีความรู้มากด้วยประสบการณ์ทางเลือกใหม่ไม่ผูกขาดเลือกหมอจิรชาติเรืองวัชรินทร์เป็นนายกอบจสุราษฎร์ธานีไม่ต้องรอเลือกนายกหมอเบอร์ 5ดีกว่าเดิมแน่นอน เข้าคูหากาเบอร์ 5